สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอยวอลเลย์คลิปนี้แอดมินก็ยังคงมีเรื่องราวดีต่อใจเก็บตกบรรยากาศการแข่งขันหลังจากจบเกมในนัดที่ไทยเราพบกับบราซิลครับ แน่นอนนะครับว่าก่อนหน้านี้ก็มีภาพโมเมนต์ของน้องเนยกนกพรที่เข้าไปไหว้กาบี้ แล้วก็กาบี้มีความเอ็นดูน้องมากๆเลยครับ ล่าสุดยูฟ่าก็ไม่แพ้กันครับ มีการถ่ายภาพกับกาบี้ด้วย ก็คงจะเป็นขวัญใจของเธอเป็นอย่างแน่นอนครับ มีการชูสองนิ้วถ่ายภาพยิ้มแย้มแจ่มใสกันอย่างน่ารักเลย อย่างภาพนี้ก็เป็นภาพของน้องเนยที่ได้ร่วมเฟรมกับกาบี้ แล้วกาบี้เธอก็น่ารักมากๆเลยครับ แบบนี้ไม่ทำให้แฟนคลับชอบหรือว่ารักในตัวเธอได้อย่างไร เธอมีการแชร์โพสต์นี้ของน้องเนยลงใน ไอ จี Story ของตัวเองด้วย พร้อมกับมีแคปชั่นเป็นสัญลักษณ์รักประเทศไทยนั่นเองครับ ถือว่าน่ารักมากๆเลยกาบี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเธอได้เข้ามาคอมเมนต์ใน ไอ จี ภาพนี้โพสต์นี้ของน้องเนยด้วยครับ ถือว่าเป็นเรื่องราวดีต่อใจที่จะทำให้สาวๆ น้องๆของไทยเรามีความสุขแฮปปี้ไปตามๆกันอย่างแน่นอนครับ ซึ่งกาบี้แน่นอนนะครับว่าเธอมีความประทับใจในกองเชียร์ชาวไทยของเราเป็นอย่างดีอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้ก็เคยชื่นชมว่าเมืองไทยเป็นเมืองแห่งวอลเลย์บอล แล้วเมื่อเธอได้มาเยี่ยมเยียนประเทศไทยของเราเมื่อช่วงปีที่ผ่านมา ไม่ต้องพูดเลยครับ เธอประทับใจมากๆ กับความมีน้ำใจมิตรภาพของกองเชียร์ชาวไทยของเรา ปีนี้เธอก็คงจะได้เดินทางมาที่ประเทศไทยของเราอีกเป็นอย่างแน่นอนครับ ก็เอาเป็นว่ารอเชียร์รอติดตามสาวไทยของเรา หรือว่าจะเป็นดาวตบต่างชาติ ที่เรากำลังจะเป็นเจ้าภาพที่ดีในการต้อนรับเขาครับ มาร่วมทำให้พวกเขาประทับใจไทยแลนด์ของเราอีกครั้ง กับการเป็นเจ้าภาพ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายที่จะถึงนี้ในช่วงปลายเดือนนี้ครับ